ตื่นเต้นตื่นเต้นรู้สึกรู้สึกว่าแบบก็สนุกนะครับเป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกันเนาะใช่ครับตื่นเต้นมากใหม่มากก็คือแบบก็คืองานแรกเลยที่แบบเราได้มาทําอะไรแบบนี้นะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทางเซ็นทั้งรัวด้วยนะครับที่แบบเชิญเรามาได้ได้แบบได้ทําอะไรที่แบบไม่เคยทํามาก่อนชื่ออะไรครับมันก็แบบไม่เราเหมือนแบบเรียกว่าไงอ่ะเปิดประสบการณ์เปิดประสบการณ์เราอะไรอย่างงเี้ยครับใช่ ตอนแรก่ิดรอ้ื่นเต้นแปลว่าเป็นองที่ไม่เคโอตอนแรกแบบตื่นเต้นมากแบบอยู่แบบไม่ให้มาแสดงนิ้วหรืออะไรเงี้คือตอนแรกคิดว่าเออเราไม่ได้แบบโชว์แบบมาโชว์สดแบบนี้ก็คิดว่าเออเป็นบทแล้วอัดคลิปกัรพักเขาแบบเออมันเป็นแบบมวสิคลคือแบบอ่านไม่หมดก็เลยแบบโอตื่นเต้นเลยคราวนี้ก็นานไหมแต่เราถ่ายก็นานไหมก็ถือว่าเอาเป็นซ้อมหว่่ซ้อมหนักเันยังไงแต่งตั ตกต่างๆครับคืออันนี้แบบถ้าหลุดก็คือหลุดไม่ได้เลยเพราะแบบมันไม่มีเทคหนึ่งเทคสองเลยแต่ถ้าละครเรายังสามารถแบบแก้ไขในสิ่งที่เราแบบพูดผิดกินเนอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ก็แบบเป็นเขาเรียกว่าลองเทคเหมือนลองเทคเลยคือเล่นห้ามผิดเล่นไปจนจบแต่เมื่อกี้มันเป็นมีแอปขำข้ามเลยจริงใช่ไหมล่ะแอปขำอ๋อไม่มันเป็นในในบทฮะเป็นในบทที่แบบว่าไม่แต่เขินแต่เอ๊ะแต่ไม่ใช่เขินแต่ยิ้มจริงใช่ตอนนี้หันมมองอะไรอย่างเงี้ย ใช่จริงเผื่อจีนตอนแรกเรอยู่ข้ามกันเยอะๆอย่างเงี้ยความสูงเตมันมากขึ้นกว่านี้นิดนิดนิดนึ่งอะก็เพราะมันสดด้วยมันเราแก้อะไรไม่ได้ออะไรย่างเงี้ยใช่เป็นไงบ้างเขาแฟนๆมาเชียร์ค่อนข้างเยอะเลยดีใจมากครับดีใจมากก็ขอบคุณแฟนๆที่แบบสปอร์ตเรามาตลอดเลยไม่ว่าเราจะไปงานไหนเขาก็แบบมาจับเราอะไรอย่างเงี้ยแฟนมาให้เพนๆมาติดตามก็ ใช่ดีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่แบบสามารถแบบแฟนคลับสามารถเข้าร่วมชมได้ครับพอต้องรอดูว่าอ่างานข้างหน้าจะเป็นงานรูปแบบไหนหรืออะไรครับก็รอติดตามครับผมใช่ครับงานี้ที่คู่เหรอครับทีรีส์คู่ครัรรรอันนี้ก็ต้องต้องรอติออดตามกันนะแสดงว่ามีเพราะว่าก็ผมว่ามีไหมแสดงว่าก็ก็ต้องยังไงคือต้องเช็คคิวต้องเช็คอะไรกันทีครับไม่ได้แบบวางแผนแบบคอนเฟิร์มแผนการว่าแบบจะมีอะไรคู่กันต่อ ที่สองคนไทคแบบหายากกว่ากันใทยคกกว่ารวมครับเพราะผมถ่ายละครอยู่2เรื่องครับก็เลยแบบหาคิวแบบยากมากในการจะแทรกคิวเพราะกองละครแบบเขาก็เร่งเหมือนกันเขาก็ทํางานแบบเร่งให้ปิดกล้องไวๆยากไหมครับก่าจะแบบว่าว่าต้องแท็กยากไหม้อถามว่ายากไหมก็ถ้าเราคุยกันโอเคแบบต้องให้ผู้ใหญ่ตกลงกันครับอันนี้แบบเราเราไม่สามารถแบบไปแบบไปขอคิวหรืออะไรได้ ก็มีวลาว่าเวาคนมีเวลาที่มีกิมาเก็มีครับแบบว่ามีมีทั้งในเวลางานทั้งนอกเวลางานก็มีครับแบบว่าไปทําบุญไปไหว้พระไปเที่ยวไปกินข้าวกันอะไรเงี้ย้วตอนนี้ก็คือมารยากาที่อีเวนต์ไปก่อนใช่แต่อีเวนต์เป็นหลักอีเวนต์เป็นหลักแต่้าทงานมันจ้นไแต่ว่ให้เราสปอนเซอร์ไม่รู้ว่ามันจะมีร่อล่ อะไรนะฮะคูจะมีรปไปนัคู่นั่นคู่ว่าเดี๋ยวก็มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆมีมีแน่นอนครับไม่ต้องห่วงว่าเป็นอีเวนต์ก็อีเวนต์ครับไปอีเวนต์ไปก่อนช่วงนี้ช่วงนี้อีเวนต์ไปก่อนต้องรอดูว่าแบบหลังจากมีน่าจะปิดปิดกล้องประมาณไม่มีนาก็แบบกลางๆลางปีครับก็ต้องรอดูว่าพอปิดกล้องปุ๊บจะวางแผนยังไงต่อเพราะตอนนี้แบบยังมังทำอะไรมากไม่ได้ ก็ใช่ครับก็ไม่แน่ก็แบบเก็บความลับไปอยู่นั้นไม่รู้อันนี้เราไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้เลยไม่รู้เราื่องานอะไรบ้างเขาใส่เราสองเรื่องอย่างเราไม่มีอะไรบ้างไม่มีเรียนก็เรียนใช่ช่วงนี้ก็เรียนครับก็เดี๋ยวมีอะไรออกมาก็เดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยก็อาจจะมีนะอ่า ตอนนี้ก็เรียนไปก่อนใช่ค่ะก็เรียนมีใครบอนุญาตถามดราม่ามนี่คือที่รักถึงแฟนบ้านนะคะก็คือโพสแบบไม่ขอให้เซนจ้านี้โอ้คับผมก็จริงจริงจริง,รง,รงคือกีฬาบาสเกตบอลครับเป็นกีฬาที่แบบปะทะกันอยู่แล้วครับซึ่งบางคนอาจจะแบบคือเขามีอารมณ์ในการเล่นอยู่แล้วก็วคือเราอ่ะอยากขอให้แบบให้มันจบแค่ในสนามอะไรอย่างเงี้ยพอนอกสนามอะไรไม่ต้องไปว่าหรือหรือแบบโพสประจานหรืออะไรเขาว่าเขาแบบเล่น เล่นแบบไม่อยู่ในโกดหรือเล่นนอกเกมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะผมรู้สึกว่าการที่การที่แบบมาโพสกันนะั้นมันเหมือนเราไปทําร้ายเขาทางอ้อมอะไรเงรี้ยแล้ว hand, มีนจะหยุดอัดแทนเพราะแบบมีแต่คนก็ว่าแบบมาแข่งบาสกับมีนอะไรเงรี้ยแต่เนื้อต้องตัวไม่ได้เดี๋ยวโดนดรามา่าอะไรเงี้ยคือแบบมีนไม่ชอบแบบนี้มากๆเลยก็มันทําให้มีนหยุดอัดแล้วแบบรู้สึกว่าแบบคือโดนแฝงบ่อยอะอะไรเงี้ยครับผม พอผมไม่ได,ด,ดจริงๆเพราะัวจริครับเพราะแบบอยู่ในวงการบาสมานานแล้วคือแบบทุกคนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แบบอยากอยากให้ทุกคนเข้าใจกับกีฬาชีวิตนิดหน่อยแต่พอมันเป็นปัญหาเกิรื่องโใช่คือแบบตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้แต่ถ้าแบบอ่ะอย่างเช่นผมไม่ไม่ได้โดนกระทํำแบบนั้นมันอาจจะไม่เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้แต่นี้แบบเป็นมีนที่โดนอะไรเงี้ยแต่พี่ก็คิดว่าเอ้ย ก็กลุมมาล้มได้มันไม่ได้แบบร้อนตามเกมไปหาเรื่องใครอะไรเงี้ยแต่เหตฝั่งนั้นก็ล้อนแปนไปนสามเกมแล้วกันแต่อันเนี้ยมีนบอกให้ผู้จัดการทีมไปคุยกับเขาแล้วเขาก็แบบไม่ได้อะไรไม่มีอะไรหรอกว่าแบบจบเกมน้องเขาก็มาขอโทษแบบมาขอโทษแบบเป็นเพื่อนกันปกติครับหลังจบเกมนะแตบบ่ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องอ่างเพราะน้องเขาแบบ เพิ่งอายุ17อะไรเงี้ยแล้วน้องเขาก็โดนแบบโดนว่าโดนอะไรน้องเขาก็ยอมรับแล้วแต่ว่าโพสคลิปในสตรอรี่ตัวเองนึงเนี่ยบอกว่าเนี่ยได้คุยกับพี่มืแล้วนะหรืออะไรครือแบบผมเป็นผิดเองผมยอมรับผิดอะไรเงี้ยแล้วผมก็สงสารน้นองเขาเหมือนกันไีเราต้องับฝึกอะไรส่อสั้นก็แค่ทำเช่นกันครับก็อันนี้นะครับตั้งแต่โพสไปก็มีคนเข้าใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจคือถ้าคน,คนที่เราคิดว่ปถ้าคนก็ไม่ไม่เป็นไรครับคือเหมือนรู้สึกว่าเรา เราเข้าใจตรงงานกับทุกคนแล้วสำหรับคนที่ไม่รับฟีก็ไม่เป็นไรครับจริงๆแบบเ,ออเราได้พูดไปแล้วว่าแบบมันเป็นอย่างนี้นะต้องแบบเราก็ออกมาแอคชั่นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค<อ>เ่เกิดเรื่องหรอครับก็มัน อย่างที่พี่มิบอกมันเป็นเรื่องของในสนามก็คือในเกมก็คือในเกมบางคนอาจจะมีอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติใช่เวลาใฬากองเชียร์มีทุกกีฬาครับฟุตบอลอะไรก็มีนะกองเชียร์อเลยเขาบอกครับพี่มินแบบไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ยก็มันเป็นเรื่องปกติที่เหมือนเราแบบเ,แบบเรียกว่าอ,อะไรเป็นคนแบบมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยคือคนเขาก็ต้องแบบจับตา monitor อะไรปรเทคอะไร ใช่ครับไม่มีปัญหาสบายใจเพราะแบบเราก็ตกลงกับทีมตกลงกับน้องเพราะแล้วแบบเออไม่โดนแบนนะไม่ต้องห่วงอะไรครับเพราะแบบว่าน้องเขาก็เครียดมากอะไรมาปรึกษามีก็บอกว่าไม่ต้องเครียดเลยเดี๋ยวจัดก,การเองเดี๋ยวคุยให้ครับผมอะไรนะฮะตัดชื่ออ่อ๋อชื่อวนะ่าพี่นผมก็ใช่ครับไป็นสตาระทอัพชื่อมาที่ไปเหรอก็ ตามที่ทุกคนรู้เลยครับผมแอเรีย86ครับก็เป็นแอเรียของผมที่ใส่ที่ชอบเลข8ซึ่งแบบเป็นหมายเลขที่ผมเล่นตอนใช้เล่นตอนเล่นบาสแล้วก็เลข6เป็นวันเกิดของน้อง<ม>ใช่ก็เอามาดวงกันเป็นแอเรีย86ครับรนี่ตรงนี้เลยสักรงนใช่สี่ข้างแต่ว่าตรงนี้คือเจ็บมาก<อ>าคือเจ็บมากไม่ได้ฝั่งนี้หรอฝั่งนี้เป่งออกฝั่งนี้ก็ สักมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะเพราะมันก็อยู่ติดตัวไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ดีใจครับแล้วก็ดีใจแทนแบบแอรีบแปดสิบหกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือบอกว่าที่ผมไม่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 ได้เป็นคนสักใช่ใช่อยากลองไหมยตอนนี้ตอนนี้ยังตอนตอนนี้ยังนะไม่กล้าแล้วแหละอะไรนะ อ๋อบอดเนบนซ์ใช่ไหมเหรอพีคิมมอ๋อ,อ,อขอบคุณแฟนๆมากครับก็คือขายหมดเร็วมากสิบนาทีาสิบนาทีหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้สองทุ่มเปิดยออเดอร์ให้ทุกคนได้มาใส่อีกรอบหนึง่งเป็นรอบสุดท้ายก<อ>็เพิ่มไซส์ด้วยนี่ใซซเพิ่มไซส์เป็นไซส์เอลด้วยเพื่อแบบเพือ่อแบบมามีที่ตัวแบบก็ขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรจะได้ใส่ได้ครับนี่เสื้อครับสีขาวดำแล้วก็กระเป๋าสั่ง สองแหคราวนี้จะพอกับจำนวนแฟนๆเปิดแบบพน่าจะพอครับพอพอแหละพอแหละเป่าออะไรนะคับช่วยช่วยคิดกับเจก็ช่วยช่วยนคิดแต่ว่าสกีอะไรก็จ้างลงมาดนอไปจะไหไรดนอไปจะก็เดี๋ยวต้องคุยกับเจ๊เองเดี๋ยวรอดูรอ รอบนี้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวจะยังไงต่อก็ค่อยว่ากันครับโอเคครับใช่ตั้งแต่ถักเป็นแบบงานนอ๋อก็ไทยพูดก่อนสิ้นปีขวายเลยนะใช่เรื่องก่อนซั่งซั่งสิ้นปีขวายเลยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันตรุษจีนนะครับผมคี่สิ่งใดก็ขอให้สมหวังขอให้ได้อ่งเปาเยอะๆด้วยนะครับขอให้เฮงๆรวยรวยปังปังนะฮะับสินเจยุยอีสินีปวดชายครับครับผม ขอบคุณครับ